สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ผาหินซ้อนครับ แสงสวยมาก แต่เสียดายที่กล้องผมมันไม่สามารถเก็บภาพนี้ได้นะครับ แล้วมันมีหมอกแบบ โอ้แต่ผมถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เนี่ยมัน โอ้ยแสงทำยังไงให้แสงมันนี่ได้ มันสวยมากทุกคน
ฝั่งนู้นโอเคกว่าใช่ไหม
มันสวยจริงๆ ผมมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้คือแสงสวยมาก สุดยอดอะ
อุ้ย
นี่ทุกคน พระอาทิตย์ตกตอนนี้ประมาณ 5 โมง นะครับ จริงๆมันไม่ค่อยมืดนะ แต่กล้องผมคือมันต้องปรับแสงลงไง หน้ามันสวยมากทุกคน ผมมาหลายรอบก็จริงแต่แบบ ครั้งนี้คือแบบสวยที่สุดที่เคยมาเลยนะ มันเป็นที่ที่ จุดชมวิวที่อยู่ใกล้ๆกับที่ผมเรียนนะครับ ไม่ได้ไกลมากเนาะ หลังเลิกเรียนผมก็ มาบ้างนะครับ มาพักผ่อน โอ้ทางนี้มืดเลยทำไมไอ้นี่แสง มันสวยอ่ะทุกคน มันสวย มันสวย สุดๆ วันนี้ผมมากับเพื่อนนะครับ มา1 2 3 4 คน ตอนนี้อยู่ค่ายจักรพงศ์ครับ เฮ้ย ค่ายจักรพงศ์อะไร อ่างเก็บน้ำค่ายจักรพงศ์
อ่างเก็บน้ำ
นะครับ
มันเหมือนหาง
ก็ อยู่ใกล้ๆกับ
ไอ้เนี่ยหางหนู หางแบบ
จุดชมวิวผาหินซ้อนนั่นแหละ แต่ว่าต้นกฐินมันขึ้นสูงจนมันบังวิวไปหมดแล้วนะ ไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาตัดกระถินให้เองเราก็คือท็อปก็ได้
<laughs> เรามาตัดกฐิน
ครับ
ชอบทำให้เป็นห่วงว่ะ
นี่
อุ้ยต้องได้รูปสวยแน่นอน
ไม่ถนัดเลยทุกคน พระอาทิตย์มันอยู่นู่นน่ะ
ระดับท็อปแล้วท็อปเอง
แต่ว่า ถ่ายลำบาก
ส้มตำใส่น้ำหนึ่งละ
เพื่อนๆเขาว่าผมชอบทำให้เป็นห่วงนะครับ
เด็ดไป
ดูสภาพผม
มันก็จะคือ
<laughs> ก็ครั้งก่อนที่ผมเคยมาแล้วต้นกฐินไอ้ที่มันพวกเนี้ยมันเยอะๆมันไม่ได้สูงเท่านี้นะ
มันไม่เห็นนะคะ
มันก็คงเจริญเติบโตไปตามกาลเวลานะครับ โอเค
โอ้ยมือจะตื่นไม่สวยเลย
แต่ว่าต่อไปก็จะไปหาอะไรกินแล้วล่ะครับจบคลิปแค่นี้เลยละกันเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจใกล้ๆวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่เนาะ
ปวดตาแทน กีมี่เหมือนบูลลี่ปิมที่เธอติดให้ฉัน
โอเคไว้ถ้ามีจริงๆว่าจะไป เนินพิศวงด้วยแต่ว่าน่า จะค่ำก็เลย ไม่ไปดีกว่ามันมืดนะครับแล้วก็ยุงเยอะนะครับเพื่อนๆก็หิวกันแล้วโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย